แต่ทายไปแล้วเรียกคำพยากรณ์ก่อนเกิด นี่คือสภาวะที่หนึ่งซึ่งหมอดูทุกคนใช้ข้อนี้อยู่ สอง สภาวะที่สอง กำลังเกิดแล้วก็พึ่งทาย นี่คือสภาวะที่สอง กำลังเกิดแล้วก็พึ่งทายไป สภาวะที่สาม เกิดมานานจนจะสิ้นสุดหรือบานปลายแล้ว จึงเข้ามาดูดวง พี่รู้ไหมครับอารมณ์ของการออกคำพยากรณ์คำแนะนำต่างกันมากเลยนะ ในสามวาระหน้างานตรงนี้ พี่รู้ไหมครับเรื่องยังไม่เกิด เราทายไปแค่มีแนวโน้มโอกาสคือตั้งรับกับชีวิตเข้าใจข้อนี้ไหม ดวงดีคือการตั้งรับกับชีวิตเพื่อไขว่คว้าสรรสร้างดวงร้ายคือการตั้งรับกับชีวิตเพื่อปรับปรุงแก้ไขรอจังหวะไม่ให้มันเกิดหรือบล็อกไม่ให้มันเกิดก่อน อันนี้เกาะคำพยากรณ์ก่อนเกิดเรื่องร้ายจริงไหมก่อนเกิดเรื่องร้ายหรือดีนี่คือการเตรียมตัวแต่วาระที่สอง เกิดปุ๊บเขาก็เข้ามาหาเราเลยนี่ไงนี่ไงพี่บอกแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าเสียดายอะเรามาหาพี่ช้าไปหน้าพระเอกทันที พี่คะหนูมาหาพี่ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะ <laughs> พี่ไม่เห็นทายอย่างนี้เลยเวลาเกิดปุ๊บเป็นไงบ้าง ไอ้อย่างเงี้ย ระหว่างกำลังเกิดเรื่อง แล้วก็มาดูดวงเพราะรู้ว่าจะเกิดเรื่องหรือเกิดเรื่องปุ๊บมาดูดวง <coughs> คุณค่าของหมอดูยังพอช่วยได้บ้างถ้าหมอดูคนนั้นเก่ง ถ้าเป็นคดีความวิ่งยัง ยอมเสียไหมเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง เพราะมันเพิ่งเกิดจริงไหม แต่ ศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก ศาลอุทธรณ์รออยู่เนี่ย นึกออกใช่ไหมครับ แล้วมาดูดวงว่าจะรอดไหม แล้วศาลชั้นต้นตัดสินคืออะไรครับยี่สิบปี เพราะจำนวนด้วยหลักฐานถ้าอุทธรณ์ก็ต้องมีหลักฐานใหม่ขึ้นมาพลิกคดีจริงไหมครับก็กลายเป็นว่าอะไร ดวงบอกว่าฐานสิบหกไม่ชนเสียเลยอุปถัมภ์ด้วย พี่ต้องแหกตำราแล้วติดค่ะ เพราะพี่ฝืนไทยไม่ได้หรอกว่าฐานสิบหก ฐานสิบหกไม่ชนเสียเลย นึกออกใช่ไหมครับแล้วบอกว่าไม่ติดไม่ได้ หลักฐานคืออะไรเครื่องชั่งจำนวนยาแล้วก็เงินที่ถ่าย ที่ล่อซื้อที่ถ่ายเอกสารไว้ โดนหมดทั้งสามหลักฐานนี้เป็นไงบ้าง นอกจากว่าตำรวจอัยการจะแก้ จะแกล้งทำน้ำท่วมเอกสาร ยกประโยชน์ให้จำเลย
มันคือแป้ง
มันคือแป้ง อะไรนะเคตามีนก็กลายเป็นโซเดียมเกลือแกง มันก็ทำไม่ได้นะ หาเรื่องนั้นน่ะ
ไอ้ไอ้เร็วๆนี้
ทำธุรกิจ ดวงมันขึ้นกัมมะก็จริงแต่กัมมะเราเหมือนว่าถ้าเป็นเซลล์ทำงานอยู่แล้วก็อย่างหนึ่งแต่ถ้าเขาบอกว่าเซลล์คนนี้ หนูอยากทำธุรกิจเพิ่มหรือหนูอยากออกมาทำธุรกิจอ๋อออกเหรอเห็นไหมคำว่าออกปุ๊บอ๋อกัมมะนะนี่มันก็พร้อมจะออกอยู่เหมือนกันนะนี่ถ้าพี่เห็นเก่งเฮ้ยเอ้ยหวยออกปุ๊บเป็นไงบ้าง หมอดูตลาดเป็นอย่างนี้ครับพี่ คือบอกว่าเนี่ยหนูก็อยากจะออกมาเฮ้ยมันมีเกณฑ์อยู่นะเนี่ยกัมมะนาวังการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน เพื่อสร้างช่องทางและโอกาสใหม่ในการหาเงินต่างๆร่วมหุ้นกับเพื่อนหรือเปล่านี่เป็นไงบ้าง หลาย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 มันจะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือ skill จริงที่ที่เวลาใช้พวกเกี่ยวกับเวลาหมอดูเขาใช้กันแต่พวกพี่ก็แล้วแต่อย่างโชคเหรอครับถ้าลูกค้ามาถามว่าทำธุรกิจ ขอดูแผนหน่อย จะทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวแค่ไหนศึกษาตลาดดีแล้วหรือยัง ถามงี้ก่อนเลยเพราะถ้าไหลไปตามดวงเป็นไงบ้างเจ๊ง โชคมีตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับลูกค้าหมดตัวในการเปิด เปิดร้านขายยาง งานนี้เกิดขึ้นมาประมาณสิบห้าปีที่แล้ว ลูกค้าไปดูไพ่ยิปซีกับหมอดูดังคนหนึ่ง ไพ่มันขึ้นมาเป็นกงล้อ อะไรนะ ฟอร์จูนอะไรนะครับก็เป็นกงล้อเนี่ยกลมๆเนี่ยคุณเปิดร้านขายยางได้เลย ลงทุนไปสองล้านหมดเกลี้ยงเลย รูปไพ่ใบนั้นยังถ่ายในมือถือในมือถือแต่ก่อนภาพมันไม่ค่อยชัดจริงไหมก็ยังเป็นรูปไพ่ใบนั้นเลยที่มันเป็นรูปกงล้อ อะไรกลมๆปุ๊บกูก็ยัดเฮียถ้ามึงเปิดเจอไพ่เหรียญมันก็กลมทุกอันเหรอวะ เขาไม่ได้สอบอะไร ไม่ได้สอบถึงความพร้อมการเตรียมการรีเสิร์ชตลาดการต่างๆว่าเป็นยังไงก่อนแต่เขารู้สึกว่าดวงบอกว่าทำเกี่ยวกับการอะไรกลมๆล้อๆแล้วได้ ฟังไว้ก่อนนะไพ่อะมันเปิดได้แต่ไพ่ความหมายใบนั้นมันก็มีอีกเยอะแยะ มึงขายโตเกียวมึงก็กลมๆเหมือนกันนะ นึกออกไหมแล้วปั้นกินแล้วเขาก็เป็นกลมๆเหมือนกันจริงไหมขนมเบื้องก็กลมๆเหมือนกันไหม ดังนั้นมันก็ต้องดูที่ว่า skill ของเขาคืออะไรแสดงว่าพี่ต้องอ่านอะไรก่อนความจริงที่จะทำ อ่ะอันนี้ก่อนถูกโกง ปีดีไม่ดีไม่รู้สมมติชีวิตจริงดีดี ถูกโกงได้ไหม พี่ครับแค่ยืมเงินไม่คืนก็เรียกว่าโกงนะ นึกภาพออกไหมครับ ตอนยืนนะครับแม่งแทบจะยกพานมาใส่เรา แต่เวลาจะขอคืนเป็นไงบ้าง โชคเหรอ โดนเยอะมากเรื่องยืมเงิน ถามทายที่คุณอย่างโชคให้ไหม ให้ยังไม่เหลือจะให้แล้วครับพี่ตอนนี้ ดังนั้นนะครับถูกโกงเนี่ย ถ้าฐานไม่ดี เขาโกงมานานยัง ฟังไว้ก่อนนะสถานะของดวงและคำพยากรณ์และคำตอบอ่ะมีหลายระดับฟังไว้ก่อนนะครับระดับแรกเป็นเจ้าของบริษัทแล้วถูกลูกน้องโกง กับอีกสภาวะหนึ่งเป็นลูกน้องแล้วโกงบริษัท การอ่านดวงต่างกันนะก็ต้องถามด้วยว่าเขาอยู่ในสถานะใด ไม่ได้แปลว่าเห็นแค่ กัมมะลาภะหินะอริฐานสิบ แล้วก็ไทยสายเออพี่คะขอโทษค่ะหนูต่างหากโกงบริษัทบริษัทจับได้ เข้าใจยังอย่าไปอวดเก่งดังนั้นถามสภาวะด้วยเพราะว่าใครเป็นใครใครเป็นโจทย์ใครเป็นจำเลย เพราะคำพยากรณ์มันต่างกันจริงไหม ดังนั้นนะครับอย่าอวดเก่งอ๋อถูกโกงเนี่ยถูกโกง คือ หนูก็ถูกโกงอีกทีหนึ่งแต่หนูก็ร่วมโกงกับเพื่อนโกงบริษัทมันก็มีอย่างนี้อีกนะ คือประเภทที่ว่าสังเกตไหมเวลาร่วมกันโกงนะครับเวลาตำรวจจับใครได้ก็จะซัดทอดอีกคนนึงว่าเอาไปมากกว่า คือมือปืนว่าไปกันสามคนแล้วยิงแล้วมีคนหนึ่งที่ยิง ไอ้คนที่ถูกจับได้จะพูดเลยนะครับว่ายังไม่ได้ยิง แต่ไอ้คนที่อะไรไอ้คนที่หนียังจับไม่ได้ไอ้นั่นแหละคนยิง แสดงว่าใครจับได้อันคนสุดท้ายหรือคนที่ยังจับไม่ได้ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคนยิงเสมอ เพราะอะไรไหมคนยิงแท้ๆถูกจับได้แต่บอกว่า ผมไม่ได้ยิง โทษจะได้เบาลงหน่อย แต่กันฆ่าเนี่ย ก็ยังโดนอยู่นะครับ ข้อนี้เจอเยอะมาก ขอโทษนะครับ ไม่ต้องตั้งดวง ขอโทษดวงดีก็ตาย ดวงไม่ดีก็ตายแล้วมะเร็งชนิดเดียวที่ตายแน่ๆมะเร็งตับ ถ้ามันเป็นระยะสุดท้ายมะเร็งตับนี่ตายหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสามเดือนแน่ สตีฟ จ็อบส์รวยที่สุดเลยนะขนาดจีนยังอะไร ค้ามนุษย์จีนอ่ะ จะเสนอให้เขาขายแพงมากแต่เขาไม่เอาจรรยาบรรณ พี่ครับมะเร็งตับอ่ะ ยังไงก็ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งระยะสุดท้ายด้วยนะครับสามเดือนรู้เรื่องเลยนะครับน้ำหนักแล้วจะผอมเหลือแต่กระดูกเลยนะ ดังนั้นนะครับเนี่ย ความจริงที่เอา ความจริงเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่เอาชนะดวงชะตาได้ อย่าเฟก ต่อให้ดวงดีแค่ไหนพี่ครับสุขภาพหนูเป็นไงบ้าง ก็แข็งแรงดีนะเดดวงก็ไม่เห็นมีอะไรต่างๆหนูเป็นมะเร็งค่ะพี่ เอาเหรอเออก็น่าจะนะพี่ก็เห็นดูเหมือนกันเนี่ย <laughs> เป็นไงล่ะนี่นี่นี่คือความจริงก็เลยนี่ไง อัตตะอลิหินะนึกออกใช่ไหมครับเนี่ยมันก็น่าจะซ่อนอยู่นะหนูเกี่ยวกับมดลูกรังไข่ฮอร์โมนหรือต่างไหม ทั้งทั้งความหมายดาวไม่ใช่แต่กูพูดให้ดูเนียนใช่ให้ได้ เพราะกูต้องอะไรผิวให้ดูน่าเชื่อถือ อย่างนี้ไม่ได้นะหน้างาน ดังนั้นนะครับสิ่งเดียวที่ชนะดวงชะตาได้คือความจริงที่เขาเป็น คำพยากรณ์มีโอกาสที่จะเกิด แต่ความจริงที่เกิดมันเกิดแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นคำพยากรณ์ เพราะบางคำพยากรณ์ในอ่านคำพยากรณ์มีโอกาสเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้จริงไหม แต่ความจริงมันเกิด ถ้าพูดถ้าพูดอย่างตรงๆเลยนะครับ คำพยากรณ์ต่อความพยากรณ์รอพิสูจน์จากความจริง แต่ความจริงไม่จำเป็นต้องรอพิสูจน์เพื่อรองรับการพยากรณ์ ต่างกันตรงนี้นะ ถ้าเราเข้าใจกับมันเราจะรู้เลยว่าแท้จริงเราต้องมองอะไรเป็นสำคัญก่อน ความจริงเป็นสำคัญก่อน เริ่มเห็นไหมโชคสอนต่างจาก อาจารย์ด้วย แล้วก็พี่ๆท่านอื่นหรือหมอดูหรืออาจารย์ท่านอื่นด้วยเพราะอะไรรู้ไหมครับ โชคดูดวงมาเยอะมาก โชคเห็นคนมาทุกชนชั้น สิ่งหนึ่งที่อันตรายที่สุดเลยไหมครับกลุ่มตัวอย่างแคบก็จะเข้าใจกันไปเอง แต่เวลาเจอกลุ่มตัวอย่างที่กว้างความสำเร็จที่มันก้าวกระโดดหรือคนที่มันสำเร็จมากๆพี่จะเห็นเลยว่าบางครั้ง skill เราไปไม่ถึง เชิงเราไปไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ครับพี่ชาย
ที่อย่างอาจารย์บอกว่าสภาวะที่สามคือมันเกิดมานานแล้วเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยเราจะพูดอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ พี่ครับพูดได้อย่างเดียวเตรียมตัวตาย คือบางครั้งนะวิชาทำใจก็ต้องเอามาใช้ คือทำใจแต่ถามว่าเขามาดูดวงอ่ะ
ไม่พอ
เขารู้อยู่แล้วเขาไม่ได้มามองว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าที่พี่อ่านใจเขาให้ได้ว่าคนที่รอวันตายอ่ะ อยากตายอย่างสงบแล้วมีคุณค่าก่อนที่จะตายแล้วตายโดยไม่เป็นภาระใคร ดังนั้นคนพวกนี้แค่ต้องการแรงใจในการปรับสามอย่างนี้ให้ได้ หนึ่งไม่เป็นภาระมีคุณค่าแล้วก็สงบยังไง ดังนั้นคำแนะนำไม่ได้แนะนำว่าดวงจะบอกว่าอะไรแต่สิ่งที่ควรแนะนำกับคนที่มีความต้องการปมในใจเขาตรงนี้จะแก้ยังไงตั้งแต่แรก
คนพวกนี้เขาจะถามอะไรอะอาจารย์
คนพวกนี้เขาจะถามอะไรเขาไม่ถามว่าพี่มีอายุอีกนานแค่ไหน แล้วโชคก็ไม่เคยบอกว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ พี่ ดวงบอกว่าพี่ไม่ตายง่ายๆหรอก ทั้งๆมันบอกว่าตาย ทำไมเราต้องพูดว่าตายล่ะเพราะเขารู้วันตายของเขาอยู่แล้วสุขภาพเขาเริ่มแย่น้ำหนักลดฮวบเราเข้าใจไหมครับพี่ครับพี่เชื่อผมนะในดวงบอกว่าพี่ยังแข็งแรงพี่ยังอยู่ได้อีกนาน
เขาก็ด่ากลับมาอีก
ครับ ถึงหมอจะบอกว่าสุดท้าย พี่จะเชื่อหมอหรือพี่จะเชื่อใจพี่เอง ฟังไว้ก่อนนะครับคนพวกนี้ ถ้าเข้ามาดูดวงได้อารมณ์ไม่เคยก้าวร้าวจะเห็นสัจธรรมชีวิตและอารมณ์จะซอฟแต่คนที่ป่วยเป็นระยะสุดท้ายแล้วนอนติดเตียงหรือว่าอะไรต่างๆนะครับแล้วคนพวกนี้จะเกรี้ยวกราด แต่คนพวกนี้ป่วยแล้วนะครับยังเดินทางไปไหนยังออกมาใช้ชีวิตแปลว่าเขาแค่กำลังต้องการเสพ ลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ แล้วคนพวกนี้จะอารมณ์นิ่งสงบเพราะเวลารู้พวกนี้ว่าพี่รู้ไหมครับกว่าคลื่นลมจะสงบนี้ได้เขาใช้เวลาทำใจจนเข้าใจและอยู่กับมันได้มาตั้งเท่าไหร่แล้ว คนพวกนี้ไม่เคยเกรี้ยวกราดคนพวกนี้สุภาพนิสัยดีแล้วก็เห็นทุกอย่างเป็นเอาง่ายๆคำพูดที่โชคโดนบ่อยมากเลยนะครับจากคนพวกนี้เลยนะ พี่ว่าพี่ยังยิ้มมากกว่าอาจารย์อีกนะ กูต้องกลับมาคิดแล้ว นี่ไง เห็นไหม บางคนพูดกับโชคว่าอะไรรู้ไหม อาจารย์รู้ไหม ก่อนเนี้ยมันเป็นความกลัวแล้วความวิตกแล้วความเครียด แต่ตอนเนี้ย พี่มีความยินดี เพราะพี่รู้แล้วว่าถ้าพี่หมดจากจุดนี้ไปอ่ะพี่ไม่ลำบาก แต่ตอนเนี้ยก่อนที่จะหมดจุดเนี้ยพี่ลำบาก สุขภาพความปวดข้างในมันเป็นยังไงบ้าง มะเร็งเวลามันกินแล้วสุดท้ายนี่ปวดทรมานร่างกายมากเลยนะครับ มอร์ฟีนทั้งนั้นเลยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน